หวัดดีจ้าพี่น้อง เพิ่นไปนำลมหลายแล้วเด้พี่น้อง <laughs> ฮะ เพิ่นไปนำลมหลายแล้ว เพิ่นหลายมื้อแล้วยายบ่ได้เข้ามา ฮ้องก็เข้ามามื้อวาน เพิ่นแก่ไวเนาะปีนี้ ไปนำลมหลายแล้ว บ่เป็นหยังมีหลายอยู่ มา มาเก็บพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง เห็นบ่จ้า มันบ่ถนัดแหมพี่น้องยายใส่ถุงมือ ยายสิเอาออกก่อน บ่ถนัดยาย ดอกใหญ่เบิ่ง ดอกใหญ่ๆ เห็นบ่ แสงแดดเนาะ อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ อากาศดี ปุ้ย ดอกใหญ่ หม่องดอกน้อยก็มียายหาเบิ่งดอกใหญ่ๆ ยายสิจับขึ้นมาจั่งซี้ นี่จับขึ้นมาจั่งซี้ยายก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ จั่งค่อยไว เห็นบ่พี่น้อง ถุงอยู่ระยะใดล่ะแสงแดดบ่ค่อยเห็น ย้านแต่ตกคอนเทนต์แหม เห็นบ่ยายสิจับจั่งซี้ มาจั่งซี้ล่ะมันจั่งค่อยไวพี่น้องค่อยบ่ปลิวหนี ดอกใหญ่พี่น้อง อุ้ยจุใจเลย ยายเอาเสื้อมาคลุมหัว ย้านหน้าดำอยู่เด้อ <laughs> เฒ่าแล้วเนาะเป็นฝ้าก็เอาออกยากอยู่เด้อ มีพี่น้องว่าคือเป็นตาปวดแอว แต่ก็ปวดแอวอยู่จ้า อดเอา อดทนเอา นั่งก็บ่ถนัดเนาะพี่น้อง บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง พี่น้องยามลมมายายก็นั่ง <laughs> เห็นบ่ได้หลาย แล้วก็ไป ถูๆใส่กระแซงแล้วก็ เอาแต่เม็ดเพิ่น จุ่มนี่พี่น้องปื๊ดเดี๋ยวยายสิมาเอา มีแต่ดอกใหญ่ๆเบิ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆ ลำมันยายก็สิเอาเด้พี่น้องลำยาวดีดี ดอกใหญ่ ยายสิเอาเทิงลำเทิง เห็นบ่ลำยาว อันนี้ดอกแก่เพิ่น ยายมาเอาอันเม็ดนำมาเอาลำนำพี่น้องเห็นบ่ป่าหญ้าสูงสูงน่ะเพิ่นก็สูงนำป่าหญ้า ขมดีดีพี่น้องเอ้ยขมดีดี ขม เบิ่งพี่น้อง ลำเพิ่นยาวยาว ต้นหญ้าก็ยาวเด้พี่น้อง เพิ่นยาวนำกอหญ้า เห็นบ่ พุ่นน่ะเบิ่งแต่ละลำเบิ่ง เพิ่นเป็นกอๆอยู่ดึงเอา ดึงเอาง่ายๆพี่น้อง อันใดบ่งามเราก็บ่เอา เป็นกอๆอยู่ ดึงง่าย สิฟ้าวเก็บ สะสมไว้เกินพี่น้อง ไปไวมาไวเนาะ <laughs> พุ่นน่ะ เพิ่นสิยืดนำหญ้าเด้พี่น้อง ขมดีดี ยามกินข้าวแล้วยายสิกินน้ำร้อนอุ่นๆเลยนี่ ยายสิกินแทนน้ำ ชงกินแทนน้ำ เขียวอื้อตือ เอาได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอาเด้อพี่น้อง มีพี่น้องว่าบ่เสียดายมันหรือดอก ดอกมันแก่ๆเด้พี่น้องเบิ่ง นี่ดอกแก่เอาบ่ได้เพิ่นกำลังสิบาน จั่งซี้ยายก็เอาอยู่นี่ เห็นบ่เหลืองๆยายก็เอาอยู่ เห็นบ่ งามหลายงามแต้ งามแต้งามว่า <laughs> ตายยายว่าเสียงรถผู้ใดบ่ได้แม่นเสียงรถพ่อใหญ่นั่น ลาวตัดฟืนนั่นอยู่หั่น <laughs> พี่น้องเฮ็ดกะแลงแกงแลงเดียวไปก็ย้อน เงียบๆแล้วหึงเก่งเด้อพี่น้องพ่อใหญ่น่ะ แบบลางเที่ยศูนย์ยายบ่รู้เรื่องหยัง หึงเงียบๆดอกเพิ่น เคิ้นผู้ใดปากแข็งบ่ <laughs> เพิ่นน่ะข้อยเห็นเจ้าข้อยเหลียวเห็นเจ้าพะนะมื้อวานยายออกมาเก็บแหม ยายยังบ่ได้เฮ็ดวิดีโอมื้อวาน เทิงย้านฝนพุ้นน่ะ พระเอกเฮาอยู่ฝั่งพุ้นพี่น้อง อันเลาอันเอารถจกฟืนให้ฟืนเพิ่นยะออกจากกันนะ จักเป็นจั่งใดพี่น้องยายบ่ค่อยเห็นปานนั้นแสงแดด พี่น้องเห็นนำยายบ่ เนี่ยเป็นเงาๆอยู่ อันแสงแดดไหม มันเป็นตามันไหมพี่น้องเบิ่ง เตียใบแล้วยายก็เอาไปนำ มันเป็นตามัน เป็นตาดึงเอา แต่ละกอแต่ละกอเนาะ จับขึ้นมาสั่นโคกๆ อันใดไม่สวยเราก็ไม่เอา งามบ่มีหม่องตีพี่น้องเอ้ยเบิ่ง งามหลาย งามแท้งามว่า เก็บเอาเทิงดอกเทิงก้านพี่น้อง สิได้ไปหาหมออีกเด้พี่น้อง ไปตรวจสุขภาพ กินฟันสิงโตแล้วเป็นยังไงบ้าง หมอคนนั้นน่ะพี่น้อง หมอสิเอายาไปให้เพิ่นอีกอยู่ สิเอาผงฟันสิงโตไปให้ลาวอีกเกิน เอาไปทั้งก้าน ก้านบดแล้วนะ เอาไปลาวนำ ลาวเป็นหมอวิจัยโรค หมอวิทยาศาสตร์วิจัยโรค เฮาบ่ต้องไปเอ็กซเรย์ก็ได้พี่น้อง ไปตรวจนำลาว ลาวมีเครื่องตรวจ เป็นตับเป็นไต เป็นนั่นเป็นนี่ ลาวรู้เบิดแหม ลาวเป็นหมอวิจัยโรค มื้อวันอังคารบ่ สิไปหาลาว พ่อใหญ่ว่าวันอังคารว่าซั่นพี่น้อง ว่าวันอังคารสิไปหาหมอ ก็สิเลยไปเก็บผักกาดสนิมนำ เพราะว่ามันอยู่ทางนั้นพอดีนะ ไกลอยู่เด้พี่น้อง สิไปร้านไทยนำ เพราะว่าทางผ่านพอดี พวกต้นหญ้าพี่น้องเอ้ย ได้พีหญ้าเอา ดึงง่ายๆ เด้ เพิ่นสูงนำหญ้า เห็นบ่ ไปตรวจร่างกายประจำปีพี่น้อง ไปทุกปี ไปตรวจ ไปตรวจสุขภาพ เพราะว่าสิได้เอายาไปให้เพิ่นนำ ยาฟันสิงโต หมอก็กินเด้อพี่น้อง ลาวละยกโป้ให้พุ้นเด้ ลาวเอายาไปแล้ว ลาวชมคือดีใจ ดีใจ บ่แม่นว่าเอายาไปให้เพิ่นแล้วเพิ่นสิลดค่าหมอให้เด้อ บ่แม่นเด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นบ่ลดเด้ เพิ่นก็เสียภาษีคือกัน อยู่ต่างประเทศเนาะ คล้ายๆ ว่าเฮาเปิดร้านเฮาเสียภาษีจั่งซี้นะ เพิ่นก็เอาเสียภาษีเพิ่นเป็นแพงคือกัน ให้แบบสัมพันธไมตรีจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่พีเอาเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง ย้านตก พ่อใหญ่เสียงพ่อใหญ่เลาฮ้องอิหยัง บ่แม่นพ่อใหญ่ฮ้อง คนเลี้ยงงัว คอกงัว คือมันหลุดบ่ หลุดเป็นคอกไปเข้าป่าผักเขาบ่ เพิ่นอยู่ข้างพ่อใหญ่โลมมาทางนี้ ยายได้ยิน <laughs> งัวหลุดหรือจั่งใดบุ เห็ดออกดีดีพี่น้อง มันเพลินเพลิน เพลินเพลินจะเพลินหัวใจ <laughs> ยายมาเอาเม็ดนำ มาเอานี่นำ ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง แก้เหงาไป กินข้าวแล้วก็ออกมา นั่นน่ะ พี่เบิ่งพุ้นน่ะ ดึงมันขนาดพี่น้อง เบิ่ง แม่นเบิดน่ะ เห็นบ่ แสงแดด จักกล้องถืกหรือบ่ถืก รูปภาพพี่น้อง แสงแดด จับสะบัดสะบัดเบิ่ง เขียวอื้อตื้ออยู่ ห้าวเอา ห้าวเอา <laughs> อันนี้บ่แม่นจูมเด้อ อันนี้อันจูมแก่ๆเพิ่นพี่น้อง เพิ่นรอบานขาวๆ ยายเด็ดดอกออกทำไม ว่าซั่น ยังว่าดอกแก่พี่น้อง ดอกเพิ่นกำลังสิบานแหม เนี่ย ดอกเพิ่นกำลังสิบานจั่งซี้ เนี่ย เห็นบ่ นี่ เพิ่นกำลังสิบานจั่งซี้ เพิ่นแก่แล้ว บ่แม่นจูมเด้อ พี่น้องเพิ่นอาจสิเบิ่งแบบบ่ชัดนะ เพิ่นได้ว่าเป็นจูม แก่แล้วจ้า ดอกแก่ ป๊าดติโธ่พี่น้อง เห็นอยู่บ่หึ เห็นบ่พี่น้อง เห็นอยู่ดอก ยายก็ย้านแต่พี่น้องบ่เห็น กล้องตกคอนเทนต์ เพราะว่าหยัง เพราะว่าแสงแดด พุ้นน่ะพี่น้องเบิ่ง เป็นตามันเนาะ พุ้นน่ะ นั่นนี่ ยายเอาเสื้อคลุมหัวมา บ่ใส่หมวกพี่น้อง หมวกยามลมมาแล่นแต่นำหมวก อัน ถ้าป่านี่เพิ่นรู้ว่า ปีที่แล้วเพิ่นปลูกข้าวโพดเนาะ เม็ดเพิ่นหล่นลงนี่ เพิ่นสิมียากำจัดเด้พี่น้อง ถ้าเพิ่นสิเอายามาฉีดกำจัดหญ้า เพิ่นรู้ว่าฟานสิงโตอยู่นี่หลาย ก็คือบ้านเฮาอะ ฉีดมันเนาะ ฉีดหญ้ามัน ปีหน้าบ่มีดอกพี่น้องหม่องนี้ เพิ่นสิปลูกข้าวโพด เพิ่นก็สิฉีด เพิ่นสิฉีดหญ้า ฆ่าหญ้า ฆ่าเม็ด บ่ให้มันขึ้นนะพี่น้อง คือบ้านเฮาน่ะ อยู่นี่เพิ่นก็ฉีดคือกัน ปีหน้าสิบ่มีเด้อป่านี่พี่น้อง คือป่าปีที่แล้ว ยายก็สิย้ายไปหาเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง บ่มีป่านี่ก็ไปป่าอื่นเรื่อยๆ ปานบ่ลกกล้าเอาโลด <laughs> เขียวอื้อตื้ออยู่เว้ย อันใดแก่ๆ ก็บ่เอา ช่วงนี้เพิ่นสิเกี่ยวหญ้าให้งัว เพิ่นสิเอารถเกี่ยวหญ้าไปปั่นหญ้า ป๊าดติโตพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะเขียวอื้อตื้ออยู่ สะออนเด้ สิไปหม่องป่าหญ้าสูงๆ เพิ่นสิสูงนำหญ้า เห็นบ่ แต่กี้ยายบ่รู้ดอกพี่น้อง ตอนแรกๆ ยายสิบ่เก็บเนาะ ยายคิดว่าลองเอาไปอบเบิ่งกันนะ ว่าซั่น ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน เอาไปอบ โอ้ ซิมเบิ่ง ปาดโธ่ ขมขนาด ขมแซ่บๆ ปาดโธ่ ได้พ้อยาดีอีกแล้ว ว่าซั่นพี่น้อง <laughs> นั่นล่ะ เลยเฮ็ดออกมาอีก เป็นก้าน ยายเอาไปทดลองทีแรก ซิมเบิ่ง เอ้ย เพิ่นว่าก้านดี เฮ็ดจั่งใดวะ หาเทคนิคเลยบัดนี้ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน เอาไปล้าง เอาไปล้างล้างก็ตัดเป็นท่อน มาคือดีแท้เอาไปบดแหมพี่น้อง โอ้ขมสุดยอดเลยขมก็หัก เนี่ยมานานเนี่ย ต้นเดียวเพิ่นสิขมก็หัก ย่าเห็นอันต้นอันหญ้าเอ็นยืดตัวเมีย ขึ้นแล้วแหล้วพี่น้องจักสิแล่นทางไหนดี จักสิแล่นนำทางไหนหญ้าเอ็นยืดตัวเมียเพิ่นขึ้นแล้ว ป๊าดพี่น้องเบิ่ง สะออน ยายสะออนใบก็เอาอยู่ลางเที่ยเอาไปผสมกันนำจักหน่อยบ่หลายใบ ใบก็เก็บต่างหากพอให้เพิ่นสีเขียวงามนะก้านเพิ่น โอ้ พี่น้อง ปวดเอวอยู่เด้อ มันเนาะพี่น้องเป็นตามันบ่ ยายสิเอาให้เบิ่งเบิ่ง ต้นหญ้าสูงบ่สูงพี่น้องเบิ่ง เบิ่งห้อยยาย <laughs> หั่น ต้นหญ้าเพิ่นสูงเนาะงาม บ่ต้องมีสาดเนี่ยนอนเล่นได้ บ่นอนหรอกมดแมงหลาย เบิ่ง นั่นล่ะค่ะจากภาคเพิ่นหล่นใกล้เบิดแล้วแหมพี่น้องพู้น หล่น พูนอยู่ทางพู้นก็มีพวกขาวๆ ขี้คร้านย่างลงไปพู้นน่ะขาวๆสุดหัวทางพู้นป่าทางพู้น ปวดเอว เบิ่งต้นหญ้าล้ม ห้อยยาย <laughs> ถ้าดึงเอาอีกเกินพี่น้อง ถ้าดึงเอาอีกดึงเอาอีก เสียงหยังล่ะเสียงหยัง ก้านเขียว ก้านเขียวก็สีงาม นี่ก้านเขียวก้านแดง นั่นน่ะ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย หัวถืกกล้อง <laughs> พี่น้อง หัวยายถืกกล้องโมงบัดนี้ สะออนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเห็นกล้องบ่บุ สงสัยฝนสิสิงช่วงไปแล้วนี่ แดดแก่ปานนี้ ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง ได้กะต่าน้อยหนึ่ง หลายเติบ พ้อกันคลิปใหม่จ้า สิยาวคลิปนี้เนาะ บ๊ายบาย